อุ้ยดีดีดีสุด
เอซิดลงกับฟารังว่า วีเกมมิ่งโยกมาตรงนี้ก็มาเจอ ให้ตายเถอะท่านผู้ชม
สุดยอด
เฟิร์สไรเดอร์ วีเกมมิ่ง
อืม
เอซิดฟารังอย่างนี้ เค โอ จี ฟาร์มสบาย
เออแบบนี้
ฟาร์มสบาย
อย่างนี้ก็ทุดงยาวๆไปครับในป่า
โอ้
เออฟาร์มไปครับทั้งวัน ทั้งวันยังได้ตรงนี้ไปครับกัปตันเมกาเออแล้วโยกมาทางโดนเปิดก่อนแล้วครับเลี้ยวมาตรงนี้เป็นเอ็กซิสครับไล่กันมาสองสองแล้วเข้าหัวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนเบรกครับตรงนี้จิ้วจิ้วจิ้วมาเข้าหัวแตกสองครับสองอิลิมมาจากทางฝรั่ง โซนฟ้าไล่มาครับโอ้แล้วดูรับ เหลือคนเดียวเอ็กซิสแกแหลมมาแบบนี้โดนเอาแล้วเอ็กซิสจอมตัด อยากตัดอยากเทอยากออินเหรอมากลายเป็นว่าเป็นสองทีมที่
เออ
ไม่ได้มีหวังในการลุ้นครับเลยลงมาบวกกันแบบเมามันแต่ก็ยังมีชั้นเชิงนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ทั้งคู่ก็เป็นทีมที่อยู่ในระดับชั้นโปรลีกกันเลย
ครับ
นี่ต้องมาดูครับยิงจรวดไล่ อุ้ยลงโซนฟ้าแล้วด้วยขยันโซนฟ้า
ใครลงโซนฟ้าเนี่ยมักจะบอกกันแบบ เป็นไหนๆว่าไม่ไม่ได้สนเรื่องอันดับแล้ว
อืม
คือฉันอยากเล่นสนุกอะ
อ่าเอามันละเอามันเอาเอาเอาเรียกว่าอะไรเล่นเอาคนดูแล้ว
เล่นเอาสนุกอะ เออ
อ่าสอยไหลมาอาวีแจมมา
อ่าแล้ววีเกมมิ่งมาแล้วจ้ายังไงหันกลับไปเล่นวีเกมมิ่งก่อนไหม
ปรากฏบวกกันอยู่สองตี้นะครับกลายเป็นวีเกมมิ่งจบสิบสองนี่ฮาเหมือนกันนะ
ก็เป็นไปได้หวังว่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
เออ นั่นน่ะสิ
หวังว่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันวีเกมมิ่ง
โอ้โหหน้าหลังครับวันทานมากับทางด้านของด้านหลังมีใครนะบินซูหรือเปล่าดักเลิฟ
ดักเลิฟดักเลิฟกับวันทาน
เออ
อ่ะแล้วรู้แล้วนะว่ามีคนอ่าวีเกมมิ่งมาสามคนนะ
ไอ หลังเข้าครับเก็บอีกหนึ่งครับตรงนี้
โอ้ ย
โอ้โหแล้วพร้อมเข้าครับโอ้โหแล้วเบกเตอร์ด้วย
เข้าถึงตัวที่ตายอ่ะบอกแค่นี้แหละ
จรวดยิงครับเตรียมเคลียร์อยู่มีโคโน่พร้อมเล่นเปิดกองไฟครับเจมบอลโซเข้ามาแล้วเขาบีบเร็วด้วยวันทตีข้างมา
โอ้ ยิงไม่โดนสักทีครับอุ้ย
นี่เก็บเองด้วยครับ ยิงเทรดขึ้นมามีเพื่อนมีสไนนะครับสำหรับการโคฟของทางฟารางเกมมิ่งเนี่ย
ดูบานสิดูบาน บานไปอยู่ไกลๆเนี่ยอ้อมไกลเนี่ยอาจจะยิงเจมบอลได้ข้างหลังฟรีเลยนะครับ
ไปแล้วไหลเข้าครับโอ้โหแล้วดันสูงด้วยแล้วมั่นใจจัดเลย
เข่าลูกซองโอ้โหลูกซองกับ
โอ้โห
เอส เอ็ม จี ครับ
ความมั่นใจ
วีเกมมิ่งมาดีกว่าครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย แล้วเอาไม่หยุดด้วยแล้วมีแลกกันมาครับเขาตามมาล้วงฝรั่งไปครับตรงนี้เก็บสเปซไปอีกหนึ่ง
โอ้โหไปแล้วครับฝรั่งครับ
แบบนี้ไม่ดีครับแต้มที่ดันขึ้นมาตาม
ใช่
เค โอ จี เข้าไปอีก โอ้โหแต่เหลือเอ็กซิสหนึ่งคนนะตรงนี้น่าจะได้ยินเสียงปืนแล้วรออ้าวแล้วมีบินซูไปโดนล้วงมาสเปซ
อืม
นี่ครับเอาครับ
แต่เขาไม่รู้แน่ๆว่าตรงนี้มีเอซิดด้วยนะครับยิงเพลินๆอาจจะงงว่าเอ้าทำไมไม่ตายสักทียิงไป สามสี่ ตัวแล้วนะครับ
ใช่แต่ก็ชุบเพื่อนมาได้ไง
อ่า
ทิ้งไปคนหนึ่งชึงดึงกลับมาอีกเพียบ เอาครับ
ไม่ดีนะแบบนี้วีเกมมิ่งมาแล้วสอง
แต่ไม่เป็นไรถือว่าวงในเกมนี้เองเนี่ยดูจากทรงแล้วผมว่าขึ้นกลางๆไม่บาบนตบเข้าทุ่งหญ้า
ไม่กลางอะสิ
ไม่กลางด้วย
เห็นก๊อฟมาเนี่ยติดเกาะล่างแน่นอนนะ
โอ้ยตีซ้ายล่างเลยเหรอ
ติดเกาะล่างนะผมเห็นมันติดก๊อฟอะ
ดูทรงกันหนี เค โอ จี ไปสองวงแรกด้วยนะ
ติดก๊อฟอะผมว่าผมว่ามี
ถึงแม้ ถึงแม้จะฟาร์มฟรีก็ตามเพราะว่าไม่มีใครมาตัดเท่าไหร่ แล้วยิงสู้ครับวีเกมมิ่งดึงอีกหนึ่งคนกลับมาและยิงจี้ครับจะเอา elim ที่สามให้กับวีเกมมิ่ง เอาครับแล้วเจอกับบินซูมีปืนพกกดโคโน่ยื้อชีวิตก่อน หมุนมาหนึ่งทีปืนพกสู้ชีวิตเจอลูกซองควงเข้ามาเพื่อนยิงตามมาครบได้ครับโอ้โหแล้วเหลือคนเดียว ในมุมนี้ทำภารกิจสำเร็จแล้วครับดูที่ว่าจะเอาแต้มไปฝากให้ Exit Esport ได้หรือเปล่า โยมาก่อนครับวันทานยื้อนานมากครับแล้วเรียบร้อยครับราฟ วันทานยิงไปครับหนึ่ง elim ให้กับทางวีเกมมิ่งมาเป็น elim ที่สาม โอ้และเนปจูนดึงต่อได้ครับถือว่ายังไปไหลต่อ ตอนนี้ครับในสถานการณ์วง ต้องดูในส่วนของพื้นที่ด้วยว่าจะเอื้อให้กับการเข้าของ เค โอ จี ได้ไหมและจะมีใครที่จะมาดักพวกเขาอีก timing วงสำคัญด้วย
ไม่แต่ว่า <coughs> ผมรู้สึกว่า V Gaming เกมนี้เล่นง่ายเกินไปแล้วครับ ถ้าเขาเก็บเอซิดได้อีกตีหนึ่งคะแนนเขาพุ่งเลย
ใช่
ทันทีนะครับ
พุ่งเยอะด้วย
แล้วเอซิดเพิ่งจะลุกขึ้นมา การบีบพื้นที่แบบนี้ทำให้ V Gaming เล่นง่ายครับ
นั่นน่ะสิโอ้แล้วพื้นที่ที่เล่นง่ายอย่างนี้ครับ โอ้ถ้าเก็บได้อีกก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่างที่พี่เมฆว่าครับแต่เราก็ยังคงลุ้นกันต่อก็เปอร์เซ็นต์จบสิบสองก็ยังมีอยู่
ใช่ใช่แต่ว่า มันก็ต้องเป็นเอซิดที่หันกลับมาเห็นเขาก่อน แล้วตอนนี้เห็นแล้วครับวันทานโดนเปิดไป set up ยังไงยิงใส่มา บาเลตแล้วเฟรมเซเว่น
โอ้ดัน
โดยหูแล้วก็ล็อกสุดจริงๆวัดสุดจริงๆ
ไปแล้ว อยากลองไงอยากลองแล้วตัวอ้าวแล้วมีคนมายิง last shot ไปได้ครับช่วยกันได้ดีครับสำหรับ Exit ครับผม
วีเกมมิ่งจะเล่นต่อไหมครับ ผมอยากจะรู้ว่าสามคนเนี่ยเอาเลยหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็มีความสุ่มเสี่ยงจะโดนตัดออกจากเกมเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับอย่าลืมก็ยังเหลือสิบสองทีมอยู่มีโอกาสที่จะคุณจะจากลาโดยที่มีแค่คะแนน elim และโยกมาครับไม่น่าจะเล่นต่อไหมครับน่าจะรอแค่ตัดเฉยๆแล้วส่งคนไปชุบโดยบินซูครับ ไปแล้วนะไหลไปดึงเพื่อนกลับมาก่อน ด้วยความที่เหลือสิบสองทีมครับผมว่านี่คือทางเลือกที่ดีแล้วล่ะสำหรับ V Gaming แต่นี่ครับ คุณไปท้ากับทีมที่ต้องตีอย่าง Exit ผมว่าเขาไหล
เออ เขาไหลตาม แต่ว่าก็อีกสองคนข้างบนก็อยู่คนละลายมูฟนะครับ มันก็ไม่น่าจะจบทั้งตี้ อันนี้อะไร รถลุยน้ำเหรอ รถมีน้ำกระชอกมาจากรถด้วย ดูดิ เท่จัง
คือไหลไหลทั้งตี้
เอาแล้ว แล้วบานเปิดน้องครับ โอ้ บันเทิงเลยครับวันนี้สี่ริมแล้วก็วีเกมมิ่ง
เอาแล้วไหลทั้งตี้แล้วไหลจริงหรือเปล่าแล้วดักมาหนึ่งเทรดคืนมาครับจากบาน
อย่างที่บอกครับว่าคนละลาย
ไป
move เขาอาจจะมองไม่เห็นนะครับ
ใช่ครับรู้สึกว่าเราจะลุ้นสองทีมนี้เหลือเกินกล้องยังคงจับครับน่าจะเป็นการวัดด้วย
อ่า
คือมี
เพราะมันเป็นการดันคะแนนของ V-Gaming ขึ้นมานะครับ
ใช่
ยี่สิบ คะแนนที่เขาตามเราอยู่เนี่ยถ้าสมมติว่าเขาจบได้ในระดับ top แล้วมี สี่ห้า elim นี่เขาก็อาจจะตามทันภายในเกมเดียวเลยทีเดียวนะ
ใช่แต่ว่าด้านหลังของ V-Gaming เองเนี่ยอันดับที่เจ็ด First Rider
อ่าอ่ะขวามือครับวงกลับมาที่แคมป์ไซต์ เค โอ จี เห็นแล้วนะเห็นกระเดวาแล้วนะ
โอ้
ต้องอ้อมแล้วล่ะครับ
คือเล่นช้าไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเซมนายก็รอที่จะเข้ามาใน timing เดียวกันในช่วง phase ที่สามนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยจะโดนหน้าหลังนะพี่เมฆสำหรับทางด้านของ
อืม
เค โอ จี ครับแต่ศึกนี้ยังไม่จบครับมาเจอทีมที่ตีแหลกอย่างนี้กับเอ็กซิสเข้าไปกับเดฟจูเข้ามา
อ้าว
เอาแล้ว
วีเกมมิ่งก็เหลือสองคนครับตอนนี้
ก็เหมือนเขาขับรถวนอยู่นะขยันวนซะด้วย
หาคือล่าให้หมดอ่ะเผลอๆเดี๋ยวเข้าตู้กดเหรียญล่าด้วย
นั่นแหละคือผมบอกไปแล้วนั่นแหละคือนิสัยของเขาครับตอนที่เล่นในบ้านตัวเองก็จะเป็นอย่างนี้แหละมาเลเซียเอ็มลีก เอ็ม ซี พี อ่ะกับลีกอินโดนีเซียเขาจะมีลักษณะแบบนี้
ครับ
คือชอบไล่ช่วงประมาณเกมท้ายๆตั้งแต่ว่าถ้าที่ดูมาตั้งแต่แข่ง
เออ
อี เอส แอล ครับวันนี้คือวันที่เห็นชัดที่สุดตั้งแต่เกมแรก
ก็มันเป็นวันสุดท้ายอะนะ
ใช่ตีหมดแหละปกติจะเจอมาตั้งแต่เกมท้ายมากกว่าเกมห้าเกมหกเป็นต้นไปแต่
เออเป็นวันสุดท้าย เนี่ยกลายเป็นว่า V-Gaming ยากเลยครับแล้วตรงนี้ถ้าตู้ที่ใกล้ที่สุดน่าจะตรงนี้ไหม
ใช่สนามกอล์ฟ
น่าจะตรงนี้แหละสนามกอล์ฟนะตู้ที่ใกล้ที่สุด
โอ้แล้วมีเอ็กซิสครับไล่มาฟาร์มแถวนี้ก่อนคือจะโดนวงกัดแรงอย่างมากต่อให้ดึงกลับมาได้ข้างในก็มีอีกเพียบ
นั่นแหละดึงมาแล้วนะครับ
เอาแบบเอาแล้วเอ็กซิตี้ไปเสียอะไรมาครับดึงอีกสองครับภาพไม่ได้จับ โอ้โหแต่ผมลุ้นอะสลับวงด้านบนครับ
โอ้โหชินมาอีกแล้วครับ
โอ้ยิง
คือตอนนี้ไหลละหนึ่งถึงสี่
ไหลครับ
น่าจะไหลละ
ไหลไปครับแต่ว่าที่ลุ้นกว่าคือเกียวเกมเมอร์ที่มีเซมนายเข้าด้านหลังแล้วก็มีเดวาที่ดักตรงซากบ้านด้านขวาด้วยพี่เมฆ
ใช่เนี่ย V-Gaming อยู่ตรงนี้คนหนึ่งทีมแฟลต อีซิตี้
โอ้แล้วลงแบบนี้ก็ลอยไปดีครับอ้าว
โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องดีของ เค โอ จี ครับที่เขาตีกันก่อนครับแต่มันก็เป็นการตีกันระหว่างทีม
ตัดมา อ้าว
top อะนะ
นั่นน่ะสิ
มันก็ไม่มีอะไรก็อย่างน้อยก็ ไม่ไปเสียคิวให้ทีมอื่น
ไม่เสียไม่เป็นไรครับแต่เล่นเอามันก่อนแล้วยิงมาเสมนายเอาศักดิ์ศรีมาก่อนครับหัวตารางอยากจะได้คืน
หุ่นละล้วงสไนเลยครับ
ไปถึงด้วยครับแบบนี้อะไรยิงมาติดโคโน่ไปก่อนครับรำมาอีกหนึ่งชุดและโยกไหมเขาจะสวนอยู่เหมือนกันนะสำหรับเฮฟวี่ยิงมาอีกทีสะบัดครับโอ้โหและสู้ยากกันด้วยด้านหลังโดนล้วงมาครับราจาจากผู้ใดเข้ามา ยิงด้านข้างมาด้วยยิงสู้แต่วีเกมมิ่งไปเสียหลักให้กับทีมแฟลตครับโดยชินไปแอบดักมาเหมือนกัน โยก
โอ้ยแล้วโอ้โหเซมนายตัวนี้เอาทางด้านของสไนบัฟฟาโลไม่ลงนะครับ
ใช่ครับโอ้แล้วขยันยื้อซะด้วยระวังโดนสวนครับจากการยิงสไนนัดเดียว
โอ้โหแต่หมดแล้วครับทีมเขาหมดแล้วครับ
โอ้โห
เขาอยู่คนเดียวเนี่ยแต่เอาตัวรอดเก่งมากเป็น sniper ที่ survivor ดีก็เฮฟวี่จบสิบสองไปครับ
แต่ไม่ซีเรียสครับกับ
อ่ะก็ตัดขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งแทนเซมนาย
ใช่นะทีมหัวตารางครับต่อยกันตรงนี้อ่าปล่อยเข้าไป แต่เราลุ้น เค โอ จี เท่ากับว่าเซมนายยังมีโอกาสที่จะตามล่ากับลายการเดินแบบนี้ด้วย
ผมว่าวงมันบีบกลับเข้าบราซิเลียหรือเปล่าครับแบบนี้ลุ้นให้มันออกไปที่ campsite ซะส่วนใหญ่ดีกว่า
ผมว่าไปแคมป์ไซต์ครึ่งหนึ่งพี่เมฆอีกครึ่งหนึ่งไปบาร์ล่าง
นะครับ เพราะว่าตรงนั้นมี เอ็ม ดี เอช อยู่
ใช่ครับแล้วเปิดมาตรงนี้ครับโอ้โหเอ็กซิสยังเอาเรื่องอยู่นะ ไปต่อครับเก็บแอซิตี้ไปหนึ่งคนก่อน ตีทุกทีมจริงๆ
วีเกมมิ่งเหลือกี่คนนะฮะเอซิตี้เหลือแค่คนเดียวครับโอ้โหกลางวงไหม ดูเฟสกำลังจะอัปเดตวงสามนะครับ
ขึ้นบนแล้วผมว่าน่าจะเป็นแคมป์ไซต์ครับ X-Plan ได้เล่นด้วยโอ้โห
โอ้โห
ตาย
วงนี้เจอเดวาแน่ๆครับ
คือต้องเลือกแล้วว่า เค โอ จี จะขึ้นไปเล่นมุมสูงไหม
เข้าไม่ทันครับยังไงต้องเข้าเข้าช้าเพราะว่า Expand เข้าก่อนแน่นอน
ใช่แล้ว เอ็ม ดี เอช จะเป็นตัวตัดนะแบบนี้ก็เป็น timing jam ได้นะ เค โอ จี จะเข้า แล้วชุบรอตู้อยู่ด้วยครับก็น่า
อาจจะได้แจมฆ่าเซมนายยิงเดวาอาจจะได้แจม แล้วค่อยๆขยับเข้ามาเล่นด้านบนแทน แต่ยากมากเลยอะลายมูฟยากมากเลยอะมันเล่นยังไงอะเนี่ย
อยู่ที่ ใช่ สถานการณ์ที่ต้องเลือกครับว่าจะขึ้นข้างบนเป็นพื้นที่สูงหรือว่าจะลงด้านล่างเพราะเนี่ยพื้นที่มันต่างกันพี่เมฆเพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นตัวแปรในการเซตไฟด้วย
ไม่แน่ใจว่ามีรถด้วยหรือเปล่านะครับ
อุ้ยเอาแล้วความลำบากมาแต่แฟลตเองครับอ้าวคุณมาเรียกกับทีมที่กำลังจะเน้นตีอยู่อย่างเอ็กซิสอย่างนี้
แต่เล่นยากครับอ้าววีเกมมิ่งนะโดนฟารังบีบ โอ้โห
โถมนะโถมนะมีสองคนก็โถมนะเอ็กซิสแต่ว่ามีคนตัดมาครับจาก First Rider ครับ
งานงอกแล้วเฟอร์ไรเดอร์มาแล้วอีกสอง elim ครับเอซิดจบเลยครับสี่ elim จากเฟอร์ไรเดอร์ดาโก้ครับ
triple elim ไปครับกับการยิง sniper มา
วีเกมมิ่งเนี่ยรอดยากแล้วครับถึงจะหนีฟารังข้างบนมีเซมนายแต่ มันยังมีเดวาและเคลจีอยู่จะเล่นยังไงครับตรงนี้
ก็เลือกขับรถฝ่ามาเลยเหรอครับไอ้ดีเฮเจอกับแฟดด้วยครับวิ่งข้ามสะพานมาแล้วโดนตัดไปเป็นบัดดี้ครับเสียดาโคให้ด้วยแล้วมาตรงนี้แฮปปี้ยิงบัดดี้ไปมีการ steal kill กันกลางสะพานกันเกิดขึ้นแต่โซซ่ายิงตัดชินก็มาอ้าวกลายเป็นแฟลตนะโดนตัดกันรัวๆเลยครับเสีย elim กันไป มียานบินมาโดนยิงจี้มาจากทางด้านของ เอ็ม ดี เอช ด้วยแล้วมีเฟิร์สไรเดอร์อ้อมหลังเข้ามา ยิงกดไปอยู่ครับเฟิร์สไรเดอร์สี่ elim แล้วมีฟารางอยู่ใกล้ๆด้วยครับ ไป
โอ้โหแบบนี้ทีมแฟดจะจบเลยหรือเปล่าครับแบบนี้แล้วไปส่งให้เฟิร์สไรเดอร์ด้วยเอาละ
มีแวว มีแวว
ผมบอกเลยเกมสุดท้ายมันหยดนะฮะแบบนี้ครับ
มีแววมีแววแล้วยิงอ้าวต่อเนื่องแล้วเบลปลายเบโอล่วงไปอีกหนึ่งก็คิมชอนครับเกมนี้ลงมาแล้วได้เล่นจริงๆโอ้โหแล้วตรงนี้ก็แอสซิตี้เสียเอ็กแพนไปแล้วแต่ เค โอ จี ครับฝ่าวงเดวามาตอนไหนครับตอนนี้ไปแจมกับเซมนายมาด้วยโดนแวะข้างทางโดยมีเอ็กแพนแจมจากด้านข้างสรุปเลือกเดินทางสายกลาง เอาครับแบบนี้ลุ้นครับ เคโอจี
แล้วโอซาก้าหรือเปล่ายิงได้อยู่นะ
มาสวนอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเควินโดนน็อกไปด้วยโดยนิวบีจากเซมนายครับยิงจะได้หมดแล้วทางด้านออสการ์สวนนิวบีมาด้วยกลายเป็น เค โอ จี ยิงยื้อกันไปแต่ เค โอ จี โดนแจมจาก X-Plan ครับโดย Excel และออสการ์เก็บเอ้ยออสการ์เก็บสองครับหรือเซมนายทั้งขบวนเก็บสาม
โอ้โหแล้วโดน
เอาครับ
Expand แบบนี้ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วเหมือนกันครับ
โอ้โหวงจะเข้าครับเก้าวิแปดเหลือ top แปดเหรอ โอ้แล้วยิงอุ้ยอุ้ยเข้าหัว
โอ้โหมันยากมากแล้วครับวงมันยากเกินไปสำหรับพวกเขาครับ
โอ้โหอุตส่าห์เคลียร์เซมนายครับแต่ไม่ได้ไปต่อกับวงนี้เพราะว่า Excel และทาง Expand ทั้งตี้กำลังยื้ออยู่ครับเอาครับ เฮ้ยเฮ้ยเสี่ยง
ต้องเลือกครับ
อุ้ยแล้ววงแรงมากเอาแล้วทิ้งทิ้งไว้คนหนึ่งในการยื้อ
ให้ทีมอื่นก็ยิงไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้
เออ แล้ววิ่งมาโอซาก้าออกข้างมาอยู่ด้วยแล้วตรงนี้ครับวีเกมมิ่งยังไม่จบวีเกมมิ่งยังอยู่แล้วเกียร์เดวาไปแล้วครับเอาแต้มเพิ่ม
โอโอซาก้าไปโดนน็อกว่ะ
โอ้โหเลย
แปดคิววีเกมมิ่งครับ
ตอนนี้ลุ้นพันยาเลยฮะโอซาก้าโดนยิงด้วยตัดเข้ามาเหลือคนเดียวครับออสการ์ยืนพันยาสู้ชีวิตกันอยู่นอกวงด้วยโอ้
อย่างน้อยเอาให้ได้อันดับหกดีไหม
ต้องได้แล้วล่ะจังหวะนี้แล้ววีเกมมิ่งยังยื้อครับนี่ก็ยังอยู่ครับไม่จบง่ายๆฟารางก็ยังเคลียร์ไม่ได้แล้ว เค โอจี
โอ้เจ็ดครับ
เสิร์ฟให้ Expand ไปก็จบที่เจ็ดตรงนี้เข้า
เกมนี้มีเจ็ด เจ็ดคะแนนเพราะว่าเมื่อกี้มีสาม
ครับ
elim
สามมิลิม
สามหรือสี่
สาม
อ่า
อ่ะสี่สี่เห็นอยู่เห็นอยู่มีสามออสการ์อีกหนึ่งอยู่อีกคนหนึ่งเบอร์สี่
อ่า ครับ
ลากมาฝรั่งจบไปเป็น เอ็ม ดี เอช สี่เข้ามาแล้วเฟิร์สไรเดอร์กำลังจะมายิงกับ เอ็ม ดี เอช ด้วยครับ ลุ้นต่อกับพื้นที่ตรงนี้ครับแล้วเฟิร์สไรเดอร์ต้องตีข้างและ Expand อยู่ในวงครับยิงฟรีทุกจุดจริงๆแล้วดาโคเก็บทีมแฟดจบอันดับห้าไปแล้ววีก็ไม่ตายวงครับเข้าไม่ทัน
เอาแล้วก็มาดู เอ็ม ดี เอช ต่อกับ First Rider ครับ มีศึกชิงอันดับห้าอันดับหกอันดับเจ็ดอันดับแปดกันอยู่ตรงนี้
โอ้โหตียับ
อ่าโอ้โห เอ็ม ดี เอช หมดอีกครับแล้ว First Rider ส่งแบบนี้ First Rider คะแนนพุ่งขึ้นมาอีก
พุ่งรัวๆครับต้องการขึ้นที่หกด้วยครับเพราะว่าตามวีเกมมิ่งอยู่ไม่ถึงยี่สิบแต้มแล้วและถ้าเขาขึ้นไปติด top สองปุ๊บกับ elim เกินสิบมีแววอย่างสูงเลย ผ่านช่องแคบมาต่อตัวยังไงดีแช่วงเคลียร์ไอ้วอเอาสักอย่าง เอ็ม ดี เอช โอ้โหลูดไปไม่น่ารอดแล้วส่งตัวเองไปด้วยครับจบที่สาม X-Pan จะมาเอา Booyah ที่สามของวันนี้ครับโดยที่มีเฟิร์สไรเดอร์กำลังจะฝืน ฝืนฝืนขึ้นมาฝืนชีวิตได้หรือเปล่าลูดมายิงวิสนัยวัดดวงกันอยู่ครับตรงนี้มีระเบิดโถมาจากทาง เอ็ก พี ครับเดี๋ยว Excel อ้อมข้างด้วยแล้วยิงน่าจะเคลียร์ได้ไม่ยากครับโถมสามหน้าสามหลังหนึ่งฉีกข้างโดย
โอ้สวยครับ
Excel แล้วคือไปเล่นหน้ากับทูฟ้าก็ไปเคลียร์ไม่น่ายากเท่าไหร่กับ X-Plan ครับ Booyah ที่สามสิบสอง elim
แต่เฟิร์สไรเดอร์คิวเยอะนะ
ใช่
วันนี้ Expand มาดีจริงๆครับ